สวัสดีครับ วันนี้น้อง putter จะมาโชว์การแปรงฟันกันนะครับ เราจะบ้วนปากก่อนนะครับ ดูนะครับ เราต้องแปรงฟันกันก่อน ถูๆ น่าจะสะอาดนะครับ แล้วก็ฟันล่าง แล้วก็ข้างในฟันนะครับ แปรงประมาณ 2 นาทีนะครับ แล้วเรามาส่องกระจกกันก่อน โอเค สะอาดแล้วนะครับ แล้วเราก็จะมาบ้วนปากนะครับ แล้วเราก็จะมาแปรงลิ้นกันนะคะ แล้วก็บ้วนอีกทีนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ จะมาล้างแปรงกันนะครับ ให้ยาสีฟันมันออก แล้วอย่าลืมแปรงฟันอย่างน้อยวันละ 2 ครั้งนะครับ